โอเค ครับ หน้า18นะครับในตาราง มาดูนะครับ วันที่ก็คือวันเกิด นะครับเวลาที่ว่านะครับ 11:30 น.นาทีเนี่ยลบ18ไปแล้วก็เหลือ12นะครับ อาจารย์สิทธาเกิด 11:30 น.นะครับ นาทีเกิดลบ18ก็เหลือ12ที่ว่านะครับ หนึ่ง อาจารย์ก็จะทำให้มันหัวข้อให้ตรงกันในตำรานั่นแหละนะครับ นักศึกษาจะได้ดูง่ายนะครับหนึ่ง หรคุณศูนย์นวันประสงค์ ตัวเลข เท่ากับเท่านี้เนี่ยคือหรคุณกำเนิดลบหนึ่งนั่นเอง นะครับ ดูจากในนี้ก็ได้หรคุณกำเนิด ตรงเนี้ยก็ได้ หรือจะดูจากตรงนี้ก็ได้ หรคุณกำเนิด ตัวเลขเดียวกันลบหนึ่ง482566เห็นไหมครับ482565ก็คือหรคุณกำเนิดลบหนึ่งนั่นเอง นะครับ ลบแล้วมันจะเรียกว่าศูนย์นหรคุณศูนย์น นะครับ คือสูตรเนี่ยเป็นสูตรที่อาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียมท่านกำหนดเอาไว้ นะครับเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ในแถบสีเหลืองก็คือเป็นสูตร ในข้อ2นะครับ เป็นสูตรในข้อ2เขียนเอาเป็นสูตรแบบนี้จะได้ดูง่ายนะครับ ในวงเล็บหรคุณศูนย์นวันประสงค์คูณ800นะครับแล้วก็บวกด้วยอินของเวลาประสงค์ นะครับเวลาประสงค์ก็คือเวลาเกิดนั่นเอง นะครับ ก็คือ 11.12 นั่นแหละที่บอก นะครับ 11:12 น.นะครับ แต่ไอ้ตรงเนี้ยเวลานักศึกษาทำ ต้องทำเป็น ทศนิยมนะครับ ต้องทำเป็นทศนิยม ที่ถูกต้องมันจะเป็น 11.2 แต่นี่เห็นว่าหยิบยกมาจากตรงนี้เท่านั้นเองนะครับว่า เวลาประสงค์หรือเวลาเกิด โอเคนะ ก็ แทนค่าไปในสูตรนั่นเองนะครับแล้วก็ทำออกมาเป็น รับกับเศษรับจะเป็นจสเศษจะเป็นกรรมัจผลประสงค์ นะครับ ซึ่งจะได้ตัวเลข ออกมาตามนี้ เห็นไหมครับจสเนี่ย มันก็จะไปตรง กับจสที่เราคำนวณเนี่ยตอนต้นเลยแหละ อันเดียวกัน นะครับ เศษเป็นกรรมมัจพลประสงค์ นะครับ เรียกว่าอย่างไรแล้วกันนะครับว่าประสงค์ โอเคนะครับ ข้อ3ถัดไปข้อ4เลย ข้อ3คืออธิบายข้อ2นี่แหละรับเกษตร นะครับ ข้อ4อาจารย์บอกหาราศี นะครับ ก็คือ เอากรรมมัจพลประสงค์เนี่ยหาเนี่ย24350ตายตัว นะครับ ก็หยิบยก มาหารกัน รับ ก็เป็นราศี นะครับ เศษเนี่ยเป็นกรรมมัจผลที่เหลือจากราศี นะเรียกอย่างนั้นนะครับ มันคือเศษของที่เราทำตรงนี้แหละ เรียกว่า เศษเป็นกรรมผล นะที่เหลือจากราศี นะครับ โอเคนะ เสร็จแล้วเอาเศษ ตรงนี้นะเศษเนี่ยนะครับเอามาหาร811ตามนี้เนาะ เศษมาหาร811ผลลัพธ์ ก็จะออกมาเป็นองศา นะครับ เศษ จะเป็นกรรมมัจผลที่เหลือจากองศา นะครับ เสร็จแล้วถัดไปเนี่ย เราก็เอาเศษตรงนี้นะครับหารด้วย14ผลลัพธ์จะเป็นลิปดา นะครับ ลิปดาที่ได้เนี่ยนะครับเราจะต้องลบ3ตายตัวเลยเป็นค่าปรับแก้ นะครับ จะได้ค่ามัธยมอาทิตย์ออกมานะครับ สีแดงนี่คือ ถ้าเราจะกระจายมาเป็นลิปดาก็ได้ อย่างเงี้ยนะครับ โอเคเพราะว่าเวลาคำนวณเนี่ย เราควรจะกระจายออกเป็นลิปดา อันนั้นเองนะครับ กรณีเนี้ยนะครับ หนึ่งราศี30องศาเอาราศีคูณ30บวกด้วยองศานะครับ บวกเสร็จแล้วก็ คูณ60เพราะ1องศาเท่า60ลิปดาแล้วก็ไปบวกกับลิปดาก็จะได้เป็น ลิปดารวม กระจายมาเป็นแบบนี้นะครับ ข้อ7 มัธยมอาทิตย์ นะครับ ก็ตามสูตรเลยนะครับ โอเคเนาะ ในตำราบอกทอน21600ก็แปลว่าถ้าทำแล้วเนี่ย มันเกิน21600เพราะหนึ่งรอบของจักรราศีเนี่ยมันมี 21,600 ลิปดา แปลว่าถ้า คำนวณแล้วมัธยมอาทิตย์ นะครับ เดี๋ยวนะข้อ6กับข้อ7ข้อ6ข้อ7อ๋อข้อ6อาจารย์มาใส่ตรงนี้แต่จริงมันไม่อยู่ข้อ7แต่ไม่เป็นไรเหมือนกัน นะครับ บรรทัดนี้ลบออกข้อก็ยังได้แต่ไม่เป็นไรคาไว้แล้วกันนะครับของข้อ6เอามาเรียงไว้เท่านั้นเอง จริงมัธยมอาทิตย์นี่คือถ้าในตำราคือข้อ7นะครับ ก็สูตรตามนี้ อันนี้กับนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าลบอันนี้ออกไป มันก็ไม่ใช่ปัญหา <laughs> นะครับโอเคเอาคาไว้ก่อนแล้วกัน โอเคนะครับตัวเลขเดียวกัน นะครับตัวเลขเดียวกัน ข้อ8มุม A เขาเรียกมุม A เดี๋ยวไปทำความรู้จักเรื่องมุมกันนิดนึงนะครับมุม A อยู่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับจะเท่ากับมัธยมอาทิตย์หน่วยเป็นลิปดา ลบด้วย 4,800 ตามนี้เลย นะครับ ตอนนี้กรณี เนี่ยมันได้ค่าติดลบเห็นไหมครับ ถ้าเมื่อไหร่นักศึกษาคำนวณแล้วได้ค่าติดลบ นะครับ นะให้เอา21600ไปบวก ให้ค่าติดลบหายไป นะครับ หรือเอา21600ลบกับไอ้ตรงติดลบนี่แหละ นะครับมันก็จะออกมาเท่านี้แหละนะครับ ลองกดเครื่องเลขดูแล้วกัน นะครับ กรณีถ้าติดลบ นะครับ ให้อ่านตรงนี้นะครับ เช่นกรณีนี้นะครับ หาค่า Q หรือ quadrant นะครับ หาค่า quadrant เนี่ยให้ใช้สูตรนี้นะครับ in มุม A เนี่ย นะครับ หาร 5,400 แล้วก็บวก1อันนี้ ต้องย้าย <laughs> รีบร้อน มันต้องมาอยู่ตรงนี้ถึงจะถูก มันต้องอย่างนี้ <laughs> ทำมาบ่ายแล้วก็เลยไม่ได้ทวน ครับ โอเคเป็นตามนี้นะครับ ก็จะได้ค่า Q จะได้ค่า Q มานะครับ 20238 หาร 5,400 เนี่ย ก็คงได้ 3 จุดเท่าไหร่นั่นแหละ เดี๋ยวจะลองกดที่ 20238 หาร 5,400 ได้ 3.7 อันนี้มันอินไงเอาแค่ 3 แล้วก็บวก 1 เท่ากับ 4 Q เท่ากับ 4 คือ quadrant ที่ 4พูดง่ายๆนักศึกษาเปิดหน้า 23 ครับ เห็นไหมครับ วิธีหามุมพุทธและมุม โกฏ หรือโกติแล้วแต่จะอ่านนะครับ มุมพุทธก็คือมุม P มุมโกฏหรือโกติก็มุม K นะครับหน้า 23 นะครับนักศึกษา นักศึกษาดูนะครับ Q เท่ากับ 4 Q เท่ากับ 4 เนี่ยอยู่หน้า 24 นะครับ 23 24 นะครับ เห็นไหมครับ มุม P เนี่ยนะครับ จะเท่ากับ 21600 ลบ A ลบมุม A คือตรงเนี้ย สาดูนะครับหน้า 24 เนี่ย Q เท่ากับ 4 เห็นไหมครับ รูปล่างสุดเลย ฉะนั้นเนี่ย มุม P หรือมุมพุทธเนี่ย นะครับจะเท่ากับ 21600 ลบด้วยมุม A 21600 ลบด้วยมุม A มุม A คือ 20238 ลบกันแล้วจะเหลือ 1362 เป็นเกณฑ์บวก เป็นเกณฑ์บวก นะครับ เราจะต้องบอกด้วยเป็นเกณฑ์อะไรตามภาพ นะครับอันนี้เป็นเกณฑ์บวกเห็นไหมครับ มุม P เท่ากับ